ถ่ายกันถ่ายกัน
สวัสดีครับอยู่ผม MP Six Six เจ็ด นะครับผมวันนี้เรามาพัฒนา หมู่บ้านกันนะครับเราจะ
โรงเรียน
ไม่รู้จะทำอะไรคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะ ก็เลยจิตอาสาที่จะมาตัดหญ้านี่ครับตอนนี้เราตัดเสร็จแล้วนะครับ อ๋อ จบ ถ่ายไปถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย
บรรยากาศบ้านแม่ครูครับ
นี่คือ คนดีทั้งนั้นครับคนดีที่กลับใจเป็นคนไม่ดี
คนดีที่จะกลับไปเป็นคนไม่ดีครับ
มามามาทีมมาสร้างภาพสักหน่อยวันเนี้ยเดี๋ยวตัดหญ้าหน่อยดิ
ตัดเลย
สร้างภาพสักหน่อย ไอ้นี่ไปก่อน สตาร์ทดิ สตาร์ทดิ
ใช่ไหม
สตาร์ทเลยจะสตาร์ทสตาร์ท
เออสตาร์ทดิ ทดสอบดูดิ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้านะครับว่าเอา เครื่องแรงนะครับแรงใช้ได้
รีวิวเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อนี้ดิ
ใช้ได้ใช้ได้ พอ สร้างภาพเสร็จแล้ว
ยี่ห้อ HONDA
ของทุกอย่างมันมีครูนะครับของทุกอย่างมีครูเราต้องไว้อย่างดี ยี่ห้อ HONDA ถ่ายดิถ่ายดิ นี่ครับนี่คือผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้ว โอเค เรียบร้อย ปิดเลย
เรียบร้อย